สวัสดีครับผมมาพบกับผมและช่องสะกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 7 ตุลาคมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สกิดลูกหนังด้วยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนอยากเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับเราง่ายๆเลยจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรามีกลุ่ม VIP ที่เด็ดลงให้ทุกวันอย่างจุใจแน่นอนและลืมนะครับโปรโมชั่นดีสำหรับสมาชิกใหม่นะครับวันนี้รับทันทีโบนัส 100% สูงสุดถึง300 บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าสนใจอะไรไงนะครับนี่ครับ LINE แอดที่ผมลงให้ด้านล่างเลย @ufa800tt นะครับในกลุ่มมีกิจกรรมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม VIP ทีเด็ดนะครับกลุ่ม VIP กิจกรรมนะครับมีกิจกรรมลงทุกวันนะครับแจกโบนัสไม่จำกัดจำนวนกันเลยทีเดียวนะครับถ้าสนใจแอดไลน์ไปได้เลยนะครับส่วนคู่ที่เราจะมาสกิดกันในวันนี้นะครับเป็นบอลอิตาลีนะครับเป็นบอลซีเรียบีนะครับระหว่างเจนัวนะครับจะเปิดบ้านพบกับแกรี่นะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลา 1:30 ผลงานพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งเจนัวนะครับที่คว้าชัยชนะไปเรียบวุฒเลย 5 นัดรวดนะครับมาดูสภาพความพร้อมของทีมนะครับเจ้าบ้านเจนัวของกุนซืออเล็กซานเดอร์เบสซินนะครับกำลังทำผลงานได้ดีนะครับเพราะ 2 เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะครับแต่ว่าความพร้อมล่าสุดนะครับจะขาดเพียงสเตฟานโนสตูราโรนะครับที่บาดเจ็บโดยเกมนี้คาดว่าจะมาเล่นในระบบ 4-2-3-1 และน่าจะยึดขุมกำลังชุดเดิมนะครับที่เอาชนะปานมามาได้2-0นะครับโดยในแดนกลางนะครับจะวางกูเวนยาซินนะครับมัสเตียอารามูและอัลเบิร์ตกุดมุนสันคอยปั้นเกมนะครับโดยมีหัวหอกในแดนหน้าอย่างมัสซิโมโคด้านะครับลงล่าตะข่ายในเกมนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับกายารี่ของกุนซือฟาบิโอลิเวลานี่นะครับผลงานในลีก 2 นัดหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับส่วนสภาพความพร้อมในเกมนี้นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับคาดว่าพวกเขาจะมาเล่นในระบบ 4-3-2-1 โดยแดนกลางจะวางมาโก้มันโกซูกับกัสตอนเปเรโรนะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนในแดนหน้าจะเป็นทางด้านของเลโอนาร์โด ปาโวเลตินะครับลงล่าตะข่ายเจ้าถิ่นเจนัวนะครับกำลังทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยคว้าชัยชนะมา 2 นัดรวดนะครับต่างกับทีมเยือนนะครับ ที่ผลงานตอนนี้กำลังดิ่งลงเหวนะครับแพ้มา 2 นัดติดต่อกันแล้วนะครับสถิติ head to head นะครับเป็นทางฝั่งเจนัวที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยคว้าชัยชนะไปได้ถึง 5 นัดรวดนะครับจากการพบกัน 5 นัดหลังสุดเพราะฉะนั้นเกมนี้กายารีต้องบุกมาเยือนเจนัวถึงถิ่นนะครับ เรทราคาเปิดออกมาแน่นอนว่าแฮนดิแคปนะครับให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวนะครับเกมนี้นะครับขอวัดใจไปที่เจนัวนะครับเพราะว่าด้วยศักยภาพของนักเตะนะครับและขุมกำลังนะครับและฟอร์มการเล่นที่กำลังค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับบวกกับเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับผมมองว่าเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นจะคว้าชัยชนะอย่างไม่ยากเย็นนะครับเพราะสกิดลูกหนังวันนี้ขอสกิดไปที่เจ้าถิ่นเจนัวนะครับเป็นสกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้สกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Anyone, name,